ในภาพยนตร์หลายเรื่องมีการกล่าวอ้างถึงเมืองหรือสถานที่ในจินตนาการ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนั้น แม้จะเป็นสถานที่สมมุติ แต่ก็ดูสมจริงทำให้เราตื่นเต้นประทับใจ บางครั้งก็สงสัยว่าเมืองแบบในภาพยนตร์นั้นมีจริงหรือไม่ ในคลิปนี้ AbdulThaiTube จะพาคุณไปเยือน 7 สถานที่ที่ถูกใช้เป็นเมือง หรือสถานที่ต้นแบบในภาพยนตร์และแอนิเมชันชื่อดังครับ 1. เมือง Centralia เมือง Centralia ตั้งอยู่ในรัฐ Pennsylvania สหรัฐอเมริกา เป็นเมืองต้นแบบของเกมและภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดัง Silent Hill ในภาพยนตร์เมือง Silent Hill ปกคลุมไปด้วยขี้เถ้าที่โปรยปลายลงมา ทำให้บรรยากาศดูอึมครึมและไม่น่าไว้วางใจ เมือง Centralia ก็มีบรรยากาศหม่นหมองไม่ต่างจากภาพยนตร์ เมือง Centralia เป็นเมืองอุตสาหกรรมถ่านหิน มีร้านค้า โรงแรม โบสถ์ และสถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย เพื่อรองรับผู้คนที่ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยในเมืองนี้ แต่หายนะมาเยือนในพฤษภาคมปี 1962 เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่จากการจุดไฟเผาขยะทิ้งไว้ในบ่อของเมืองที่อยู่ใต้ดิน ไฟลามไปติดถ่านหินและแพร่กระจายไปยังพื้นที่ใต้ดินทั้งหมด แม้จะพยายามใช้งบประมาณและแรงคนจำนวนมากในการดับไฟ แต่ก็ไม่สำเร็จจนทางการต้องสั่งอพยพผู้คนออกจากพื้นที่ ผลจากไฟไหม้ในครั้งนั้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองถูกทำลาย ถนนหลายสายที่ราดด้วยยางมะตอย ถูกความร้อนจนยางมะตอยหลอมละลาย ถนนและพื้นยุบตัว บ้านเรือนที่เคยหนาแน่นก็ถูกแทนที่ด้วยป่าหญ้า อุณหภูมิในพื้นที่ก็ยังร้อนระอุ มีหมอกควันและสารพิษปกคลุมเมืองตลอดเวลา ซึ่งนักธรณีวิทยาคาดว่ากว่าถ่านหินจะไหม้จนหมดก็ต้องใช้เวลาราว 250 ปี แม้ว่ารัฐ Pennsylvania จะประกาศห้ามใช้งานตึกทุกหลังในเมือง แต่ก็ยังมีอีกราว 1,000 ครอบครัวที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองนั้นต่อไป แม้จะต้องทนเสี่ยงกับความร้อนและก๊าซพิษอย่างคาร์บอนมอนอกไซด์ แต่ปัจจุบันคาดว่าเหลือผู้อยู่อาศัยไม่ถึง 10 ครอบครัว และเมือง Centralia ที่มีสภาพไม่ต่างจากเมืองร้าง ก็กลายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวและนักผจญภัยที่ไม่เกรงกลัวต่ออันตราย จะเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศภายในเมืองและกลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเกม Silent Hill รวมทั้งเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วย 2. เมือง Nördlingen เยอรมนี ในรัฐบาวาเรียประเทศเยอรมนี เป็นที่ตั้งของเมืองชนบทเก่าแก่ที่มีความแปลกประหลาดไม่เหมือนใคร นั่นคือเมืองที่สร้างอยู่ในหลุมอุกกาบาตที่พุ่งชนพื้นโลกเมื่อ 15 ล้านปีก่อน และเมืองแห่งนี้ยังเป็นเมืองต้นแบบของแอนิเมชันชื่อดังอย่าง Attack on Titan อีกด้วย ในช่วงปีค.ศ. 800 เริ่มมีมนุษย์เข้ามาตั้งบ้านเรือนภายในหลุมอุกกาบาตจากชุมชนเล็กๆก็ขยายใหญ่ขึ้น จนในปี 1215 ก็มีการสถาปนาให้ที่นี่กลายเป็นเมืองที่อยู่อาศัยอย่างเต็มตัว เริ่มมีการก่อสร้างกำแพงเมืองเป็นครั้งแรก และวางผังเมืองเป็นวงกลม โดยมีโบสถ์เป็นจุดศูนย์กลางของเมือง แม้ว่าเมืองนี้จะถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่ แต่ก็สามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว มีการสร้างกำแพงเมืองใหม่ โดยขยายเขตในกำแพงออกไปอีก 4 เท่า กำแพงสูงประมาณ 4-5 เมตร ซึ่งกำแพงเมือง Nördlingen และผังเมืองวงกลมนี่เองที่เป็นต้นแบบของกำแพงสูงเสียดฟ้าที่สร้างขึ้นเพื่อป้องกันชาวเมืองจากเหล่าไททันในแอนิเมชันชื่อดัง ปัจจุบันเมือง Nördlingen ถือเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งของโลก มีอายุถึง 1,123 ปีแล้ว และกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามของเยอรมนี 3. อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย ประเทศจีน สถานที่แห่งนี้ถูกขนานนามว่าสวรรค์บนดิน ด้วยฝีมือการรังสรรค์จากธรรมชาติทำให้อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย ในมณฑลหูหนานทางตอนใต้ของจีน ถูกจัดให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งแรกของจีน และยังเป็นต้นแบบของฉากภูเขาไฟลอยฟ้าบนดาวแพนโดราในภาพยนตร์เรื่อง Avatar ของผู้กำกับเจมส์คาเมรอนอีกด้วย เขาเทียนจือซานภายในอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย เป็นภูเขาสูงที่ตั้งโดดเด่นกลางสายหมอกที่ปกคลุม ให้ความรู้สึกว่ากำลังลอยอยู่กลางอากาศ ซึ่งเป็นฉากที่ถูกถ่ายทอดลงในภาพยนตร์ Avatar นั่นเอง นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นชมวิวด้านบนได้แบบ 360 องศา มองเห็นชะง่อนผาสูงชัน ลำห้วยลึก และป่าหินยักษ์รูปร่างต่างๆ ชวนให้ละลานตา นอกจากนี้ยังมีสะพานหนึ่งในใต้หล้า สะพานหินธรรมชาติที่เชื่อมสองยอดเขาเข้าด้วยกัน และเขาเทียนเหมือนซานหรือประตูสวรรค์ โพรงหินธรรมชาติบนภูเขาขนาดใหญ่ที่ในยามที่แสงอาทิตย์ลอดโพรงหินจะดูคล้ายกับประตูสวรรค์กำลังเปิดต้อนรับทุกคน 4. เมืองกอลมาประเทศฝรั่งเศส เมืองชนบทเล็กๆที่น่ารักที่เป็นบ้านเกิดของสาวเบลในแอนิเมชันสุดคลาสสิกของดิสนีย์เรื่อง Beauty and the Beast มีต้นแบบมาจากเมืองน่ารักที่ชื่อกอมาในแคว้นอัลซาสประเทศฝรั่งเศส ภายในเมืองนั้นยังคงอนุรักษ์อาคารบ้านเรือนที่ปลูกสร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบเก่าเอาไว้ เพราะว่าแคว้นอัลซาสอยู่ชายแดนระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมนีทำให้บ้านเรือนปลูกสร้างโดยรับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมแบบเยอรมนีเข้ามาด้วย คือการปลูกเรือนแบบมีโครงไม้ไขว้กัน และทาสีสันสดใส บริเวณจัตุรัสกลางเมือง นอกจากจะมีร้านค้าร้านอาหารมากมายแล้ว ก็ยังมีน้ำพุที่เหมือนกับในฉากที่เบลมานั่งอ่านหนังสือเลยทีเดียว เมืองกอลมานอกจากจะถูกยกให้เป็นเมืองท่องเที่ยวสุดโรแมนติกแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสแล้ว ก็ยังถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของไวน์แห่งแคว้นอัลซาสด้วย เนื่องจากมีการทำไร่องุ่นจำนวนมาก และมีอุตสาหกรรมการผลิตไวน์ชั้นเยี่ยมอีกด้วย 5. พระราชวังช็องบอร์ ประเทศฝรั่งเศส ปราสาทอันหนาวเหน็บหม่นมัวของเจ้าชายอสูรในภาพยนตร์แอนิเมชัน Beauty and the Beast มีต้นแบบมาจากพระราชวังช็องบอร์ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลัว ในแคว้นซองทรอวาลเดรัว ประเทศฝรั่งเศส สร้างโดยพระเจ้าฟองซัวที่1แห่งฝรั่งเศส ด้วยสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมคลาสสิกของอิตาลี แม้ว่าพระราชวังแห่งนี้จะถูกสร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ตัวปราสาทสูงถึง 156 เมตร หรือเท่ากับตึก 6 ชั้น มีปล่องไฟและบันไดวนที่สร้างอย่างวิจิตรมากมาย มีห้องพัก 426 ห้อง ล้อมรอบด้วยผืนป่าขนาดใหญ่ แต่พระราชวังแห่งนี้กลับแทบจะร้างผู้อาศัย เพราะเดิมทีถูกสร้างเป็นตำหนักล่าสัตว์ของพระเจ้าฟองซัวที่1 นานๆทีพระองค์จึงจะเสด็จมาพักแรม แม้แต่ทายาทของพระองค์เองก็มาพักไม่บ่อยนัก สาเหตุเพราะพระราชวังแห่งนี้สร้างโดยไม่คำนึงถึงสภาพภูมิอากาศ แม้จะมีปล่องไฟมากมาย แต่ก็ไม่สามารถต้านทานอากาศที่หนาวเย็นได้ แถมยังมีขนาดใหญ่โต ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการดูแลรักษา ทำให้พระราชวังแห่งนี้กลายเป็นพระราชวังที่แสนจะอ้างว้าง และกลายเป็นต้นแบบของปราสาทอันหนาวเหน็บของเจ้าชายอสูร 6. เมือง Hida Furukawa ประเทศญี่ปุ่น เมืองอิโตโมริ บ้านเกิดของสาวน้อยมิสึฮะ แห่งแอนิเมชันชื่อดังอย่าง Your Name มีต้นแบบมาจากเมือง Hida Furukawa ในจังหวัดกิฟูของประเทศญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้เป็นเมืองชนบทเล็กๆที่เงียบสงบ แต่เมื่อแอนิเมชันเรื่องนี้ออกฉายก็มีนักท่องเที่ยวมาตามรอยฉากในแอนิเมชันกันเป็นจำนวนมาก เมืองเก่าแห่งนี้ยังคงอนุรักษ์กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นไว้แบบครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน ประเพณีและงานเทศกาลแบบดั้งเดิม หรืองานศิลปะอย่างเชือกถักที่มิซึฮะทำในแอนิเมชัน ปัจจุบันเมือง Hida Furukawa กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยม ชาวเมืองช่วยกันทำแผนที่ท่องเที่ยวตามรอยแอนิเมชันชื่อดัง ให้นักท่องเที่ยวได้ไปชมฉากต่างๆที่ประทับใจด้วยตาของตัวเอง 7. เกาะอาโกกะชิมะ ประเทศญี่ปุ่น ฉากสำคัญในแอนิเมชันเรื่อง Your Name คือสถานที่ตั้งแท่นบูชาเทพเจ้าที่ตัวเอกของเรื่องจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต ก่อนอุกกาบาตจะพุ่งชนเมือง ฉากนั้นมีต้นแบบมาจากเกาะอาโอกะชิมะที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่เกาะอิสุประเทศญี่ปุ่น เกาะแห่งนี้เป็นปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่เคยเกิดการปะทุถึง 3 ครั้ง ครั้งล่าสุดคือเดือนเมษายนปี 1785 ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 140 คน จนชาวเกาะต้องพากันอพยพ และทิ้งให้เกาะอาโอกะชิมะกลายเป็นเกาะร้างนานถึง 40 ปี ก่อนจะมีคนอพยพกลับมาอาศัยบนเกาะอีกครั้งในปี 1824 ปัจจุบันเกาะอาโอกะชิมะมีประชากรอาศัยอยู่ราว 170 คน มีโรงเรียนและที่ทำการไปรษณีย์ แม้ว่าบรรยากาศของเมืองอาจจะดูเงียบเหงาไปบ้าง แต่ก็กำลังพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและผจญภัยอีกแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น